ต่อไปเป็นกบ 100 เมตรของน้องกู๊ดชัญญาบ้านสมเด็จนะครับ น้องกู๊ดบ้านสมเด็จอยู่ลู่ที่ 4 นะครับ ในฮีทนี้มีนักกีฬาทั้งหมด 8 คนนะครับ ตัวที่น่าจับตามองก็คือลู่ที่ 4 แล้วก็ลู่ที่ 7 นะครับ มาจากโอเวต้านะครับ ลู่ที่ 7 ก็น่าจับตามองนะครับ น้องกู๊ดอยู่ลู่ที่ 4 นะครับ น้องกู๊ดอยู่ลู่ที่ 4 ขึ้นแท่นแล้วนะครับ น้องกู๊ดลู่ที่ 4 นะครับ กู๊ดบ้านสมเด็จนะครับ ออกตัวไปแล้วครับ 100 เมตรนะครับ ไปกับ streamline ขึ้นมา
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการแข่งขันในช่วงบ่ายจะเริ่มรับรายงานตัวเป็นครั้งแรกในเวลา
ดีเลยครับ
12:10 น.และจะเริ่ม
ดีครับ บี้มากับลูกที่ 7 นะครับ
ในเวลา 12:15 น.นะคะ
น้องกู๊ดลูกที่ 4 ครับบี้กันมา
ขอ อีกครั้งนะคะ
ดึงหนักๆครับ
การแข่งขันในช่วงบ่ายจะเริ่มรับรายงานตัวในเวลา 12:10 น.และจะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 12:15 ขอบคุณค่ะ
ดีครับ ว่ายดีครับ น้องกู๊ดว่ายได้ดีครับ เยี่ยมมากครับ ดึงน้ำหนักๆ stroke ไหลๆยาวๆครับดีมากครับ น้องกู๊ดไปได้สวยครับ ไปได้สวยดีครับ ไหลไปแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นนำไปครับ ขึ้นนำไปประมาณ 2 ช่วงตัวครึ่งช่วงตัวหนึ่งนะครับ น้องกู๊ดกลับตัวเป็นคนแรกครับ อยู่ที่ 44 ครับ ครับ streamline ขึ้นมาแล้วครับ ดึงหนักๆแล้วครับ ดึงมาแล้วครับ ดึงมาแล้วครับกองเชียร์เชียร์กันสนั่นหวั่นไหวแล้วครับ ตอนนี้เชียร์น้องกู๊ดกันสนั่นหวั่นไหวครับ ดูที่ครับว่าแรงยังพอไหม น้องกู๊ดขึ้นนำมาครับ ลูกที่ 7 ไล่ตามมา น้องกู๊ดขึ้นนำมา ดีครับ ดูเหมือนจะล้าๆเหมือนกันนะครับ เพราะเพิ่งว่ายฟรี 200 ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดูที่ครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับเหลืออีก10 เมตรสุดท้าย 10 เมตรสุดท้ายครับลูกที่ 7 ไล่บี้มา แต่ไกลครับไกลครับไม่น่าจะทันนะครับ แล้วอยู่ที่ประมาณ 2 ช่วงตัว น้องกู๊ด เข้าไปแล้วนะครับ อยู่ที่1 นาที 34 นะครับ เยี่ยมมากครับ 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 โอเคเยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับ น้องกู๊ดทำผลงานได้ดีครับ